สี่
อะไรคือ
พอ14มันจะเป็น
อ๋อตูดเหรอ
ท้ายสี่ ไอ้ 15ท้ายสี่
เครื่องพี่ 15ไง อะไรวะงงว่ะ14 15 16 14 14 14พี่จ๋ามาวันนี้หนูจะไลฟ์กับเจนนี่
อันนี้ 14 Pro Max ของพี่ ไอ้ตัดเลย
เรียนเคยพูดถึงว่านี่คือของเจ้าของแบรนด์นะคะโดยที่หนูไม่มีสคริปต์อะไรเลยหนูจะพยายามพูด
พี่จ๋า วันนี้หนูไลฟ์คู่กับเจนนี่นะ มา
จากสิ่งที่หนูคิด
ใคร เอาเจนนี่มาไลฟ์ด้วย
ได้เลยนะตอนนี้ก็คือ
ขอเกาะกระแสเขาไปหน่อย
ถามว่า ถ้าสมมติว่าแบรนด์จ่ายเรา 1,000 ออเด
ตอบไปก่อน
เกาะไปก่อนเราจะดีเองใช่ไหม
อร์ บาทและสินค้าถูกยกเลิก
เอาเจนนี่มาไลฟ์ด้วยยังไงเอ่ย
แบรนด์จะช่วย
มีลูกเดียวลูกค้
ไปกับเขาไม่ไหว
บอกก่อนนะคะว่าถ้าแบรนด์
า
ไปกับเขาไม่ไหวพี่จ๋า
ทำ ถึงแค่นี้แบรนด์สามารถจำกัดได้ที่1,000
ยังไง
บาทได้เลย
ยังไงพี่จ๋า
การยกเลิกแบรนด์
เอาดูคูลอดกันหน่อยนะคูลอดญี่ปุ่นเดี๋ยวหนูเช็คสเปคหน่อยมันมีลูกเดียวนะคะ
ส่วนตัวนี้เจนนี่บอกเลยว่า
ยังไงดูเจนนี่ด้วย
แมส
ดูน้องด้วยไปพร้อมกัน
แล้วทุกคนรู้ใช่ไหมเวลาเจนนี่นับสินค้าเจนนี่จะไม่ได้นับพันเป๊ะ
เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย
ให้มันเกิน 1,000 ไปเพื่อต่อยอดให้และเจนนี่จะมีค้างตะกร้าไว้ให้และเจนนี่จะตัดแค่ในไลฟ์แต่หลังจากในไลฟ์ที่มันไหลไปอ่ะเจนนี่จะไม่ตัดไม่นับให้
ฮะ อ่ะ ไหนตะกร้าเราวะพี่ ไม่นับนะ
นั่นแปลว่า ทุกแบรนด์ที่มาขายของแล้ว mass กับเจนนี่
โอเคไหมเจนนี่ขา
ทุกคนเลยนะยอดออเดอร์ที่กดยกเลิกกับยอดออเดอร์ที่มันไหลไปอ่ะ
โอเคไหม แคปไว้ลูกค้า
ยอดที่ไหลไปอ่ะมากกว่าอย่างขั้นต่ำเลยคือ 1-2 เท่า
วันนี้เราไลฟ์กับเจนนี่แล้วนะ ไลฟ์กับเจนนี่นะ
เพราะฉะนั้นสาขานี้คือ
นี่ไง
ฮะ
นี่ไง งง
ไม่มีคนช่วยถือพี่ต้องลากไอ้นี่ให้น้องที
โอ้ยจีอยู่เลย
จะบอกว่าคูลอตอะค่ะมันมีลูกนึงหนูเลยเก็บไว้เช็คสเปคหน่อยนะคะเพราะว่าลูกค้า
จีอยู่
ถามหาว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ เช็คสเปคไปกับพี่ๆเลยนะคะ กางเกงคูลอตญี่ปุ่นตัวรีวิวมีลูกเดียวกระสอบใหม่ก็ไม่เหลือเพราะว่าอันเนี้ย
ใส่ก็มี
ลูกค้าต้องจองคิวเท่านั้นนะคะสำหรับรายการนี้ต้องจองคิวเท่านั้นนะคะลูกค้าต้องอาจจะต้องวาง
นี่ใส่ใหญ่ก็มี
มาจำเพราะว่าลูกค้าต้องการหลายคนในขณะที่ของน้อยมากนะคะแต่อันเนี้ยหนูเปิดมาเช็คสเปคให้เดี๋ยวจะหาว่าสักแต่ขายแล้วไม่เปิดเลยเนาะ
ลองเปิดให้เลย
ก็ <coughs> เนื่องจากหายไปนานเราก็เลยเปิดให้ดูกันสักหน่อยนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะพยายามเช็คสเปคให้ตลอดนะคะสำหรับรายการอื่นๆด้วยเนาะ
ได้ให้รวยทุกคน
นะคะกางเกงคูลอตญี่ปุ่นลูกค้าขาสเปคสวยงามสวยเหมือนเดิม
หอมมาก หอม
ไม่ได้ยินเสียงบอกนะคะไม่หาย มาอยู่ที่เมืองกาญนะจ๊ะบุรีไปหมดแล้วอุ้ยน่ารักน่ารัก
ลืมเอามาจ้ะ
อ้าวจริงดิ
จ๋า
ลืมเอามาเหรอ
อยู่ที่เมืองกาญนะจ๊ะบุรีเลยนะคะลูกค้าสำหรับกางเกงคูลอตหัวจะปวดลูกค้าเที่ยวไปลืมไป
ตอนแรกก็จะเอาคุณรอดไปเปิดนั่นแหละ
มีที่ไหนลูกคูลอตเพิ่งจะมาวันนี้
พอดีคุณ ไม่มี
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว
ริ้ว
6,300 ลูกค้าขา
6,300 บาท
หนึ่งคนเท่านั้นนะคะอันนี้หนูเปิดเช็คสเปคกระสอบไม่เหลือ
ใช่
กระสอบไม่เหลือลูกค้าอยากได้งานถัดไป แนะนำวางเงินจองนะคะให้แอดมินล็อกคิวให้นะพี่นะ
นี่ ยูนิโค นี่เลยช้ำๆเลย
เห็นไหมอะในกล้องพี่โต้งคะวันนี้มืดนิดนึงนะลูกค้าเพราะฝนตกฉ่ำทั้งวันตั้งแต่เช้านะคะ ทุกคนน็อกหมดเลยเสียงก็ไม่ค่อยมีไมค์ก็ไม่มีไม่ชัดบอกนะคะหนูพยายามจะแบบไปให้เรื่อยๆเท่าที่จะทำได้เท่าที่เสียงจะมีอ้าวกางเกงคูลอตใครอยากได้แจ้งได้เลยนะคะสวยๆเหมือนเดิมเช็คสเปคให้แล้วลูกรีวิวมีแค่ลูกเดียวลูกใหม่ก็หมดเหมือนกันอยากได้ต้องรอจองล็อตใหม่เท่านั้นนะคะลูกค้าถึงจะมาเนาะ
นี่ลูกค้า ยีนนี่สวยมากเลย
ขี้มูกไหล
ยีนจ้าสวยมาก
45 กิโลประมาณ100 บวกอะเท่าไหร่ไม่รู้พี่ต้องค่ะ
ยีนนะ ยีนนะ
จำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าด้วยนะลูกค้าถ้ายีนเยอะก็อาจจะน้อยหน่อยเนาะ
สวยมากนะเนี่ย
สวยมากคูลอต
หอมจัด
สวยทุกรอบอันนี้เช็คสเปคให้พี่ๆขาดูนะคะ ถ้ามืดบอกได้ไม่ได้ยินเสียงบอกได้อะไรนะคะ
118 ตัวล่าสุด 118ตัวล่าสุด
118 ตัวลูกล่าสุดแปลว่ายีนน่าจะเยอะอยู่เนาะ
Uniqlo สวยมาก
งานกระสอบญี่ปุ่น GU Uniqlo เยอะอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อด้วย
เดี๋ยวขอหายไปดิวกับเจนนี่ก่อนเจนนี่เข้าสิ ลูกค้า ไปอยู่กับเจนนี่หมดแล้ว
นี่ก็ยีนนะเนี่ย
ถ้าสมมติว่า
อาเจนนี่มาแล้วลูกค้าค่ะ
ต่อยอด
ก็ยีน
จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้แต่แบรนด์ต้องจับจุดให้เป็นถ้าแบรนด์ไหนยังทำไม่ได้ก็
ยังไงไปต่อหนูไหม วันนี้รีวิวคู่กับเจนนี่นะ
อาจจะดูตัวอย่างจากแบรนด์อื่นหรือว่าแบรนด์ต่างๆก็ได้นะคะ
แบบนี้ได้ไหมลูกค้า
ยกตัวอย่างการต่อยอดที่เจนนี่บอกก็คือเช่นแบบ
<laughs> ลูกค้าจะรำคาญปะวะ
สมมุติว่าไลฟ์กับเจนนี่เสร็จเนี่ย
แบรนด์อะไรนะ
แบรนด์ต้องไปขึ้นไลฟ์ต่อเลย
อะไร สตูดิโอคลิป
สวยมากลูกค้า
จะมีทั้ง cotton ทั้งยีนนะคะลูกค้า <coughs> ลินินผ้านูนผ้านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นทรงกระบอกกว้างอย่างนี้ทรงสวยมากๆสำหรับงานญี่ปุ่นพี่ขาได้คนเดียวนะ
อีซ่า
ได้คนเดียวนะจริงๆวันนี้ลูกค้าอยากจะเก็บงานคนละ10 20กันเลยสำหรับรายการนี้เนาะแต่ว่ามันมาน้อยมากๆส่วนอันนี้หนูไว้เปิดให้พี่ๆดูเนาะเพราะเราหยุดหลายวันแล้วก็เลยเช็คสเปคงานไปด้วยในตัวนะคะใครรับลูกรีวิวได้คนเดียว ลูกใหม่ขออนุญาตจองไว้รอบหน้านะคะ
เท่าไหร่คะ
ลูกรีวิวเหลือ 6,300
6,500 บาท ลูกรีวิวเหลือ 6,300 บาทพี่ได้ส่วนลดได้เห็นของด้วย
100%เลยนี่
จะบอกว่าใครไม่ได้ตัวรีวิวไปนี่แบบไม่เก็บงานตัวรีวิวเสียใจนะ
เสียใจดิพี่มีนิดเดียว
เสียใจนะ
เปิด
ถ้าถามหลังบ้านนะหนูไม่ต้องเปิดก็ได้หนูขายได้
ดื้อๆเลย แต่ว่าอยากให้ลูกค้ารู้นี่
แต่อันนี้คือเช็คสเปคไปกับพี่ๆเลยเนาะ
GU อยากให้ลูกค้ารู้ว่า
เสียงก็ไม่ค่อยมีนะแต่จะพยายามเนี่ยลูกค้า
พูดน้อยก็พูดนะจ๊ะ
คือมันเป็นทรงกระบอกกว้างแต่ทรงนู้นทรงนี้คือมีหมดนะคะ
พูดน้อยแต่พูดนะจ๊ะ ขัดต้นอย่างนี้ก็มีครับผม
เนี่ยลูกค้าน่ารักมากดูสิตัวนี้มันทรงคล้ายๆทรงจริงนี่นะ
ขัดต้นยีนก็ขายดีมาก
น่ารักมาก
มีเท่าไรก็หมดนะคุณหลอดเนี่ย
มีเท่าไหร่ก็หมดมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือจริงๆอ่ะคิวยาวปื๋อเลย ทุกคนพร้อมเก็บงานคนละ10คนละ20กันทั้งนั้นลูกค้า
โอเค
ไม่ได้หาง่ายๆนะแล้วงานสวย
จิเกตี้
ฉ่ำ พี่คิตตี้
ตี
คิตตี้ไปไหนแต่ลูกค้าหลายคนเชื่อไหมพี่จ๋ายังไม่กลับจากเที่ยวกันเลยนะ
นี่ Uniqlo อีกแล้วเยอะๆเลย ช่ำๆจ้า
รับรีวิวค่ะขอบคุณ
ได้ค่ะแม่
ขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่อะไรได้ค่ะแม่
ับเฮงๆรวยๆครับ
ลูกค้าขาแต่ลูกค้าอย่าด่าหนูนะเพราะว่าจริงๆเมื่อเช้ามีคนพร้อมโอนด้วยแต่อันนี้หนูคุยกับแอดมินแล้วว่าหนูจะเก็บไว้เช็คสเปคหนึ่งลูกนะคะรีวิวให้พี่ๆดูพร้อมกันแต่วันนี้ดันไม่มีแสง
ทรงสวยมากดูดิสีดำเลยพี่
ดันไม่มีแสง
ลูกค้าเหมือนเดิม
นะคะ อยากได้ใหม่จองคิวสำหรับ ตู้ใหม่เท่านั้นนะคะลูกค้าส่วนตู้ Apple รายการกำหนดวันมาแล้วประมาณวันที่26ประมาณวันที่26สำหรับตู้ Apple เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอ <coughs> ใบทางเข้าอีกทีนึงเดี๋ยวหนูจะแจ้งกลับไปอุ้ยลูกค้า
โลอะไรพี่
GU
โลอะไร
อะไรอ่ะอ่านไม่ออกลูกค้า GU ตัวนี้น่ารักมากพี่อะไรได้อ่ะตัวนี้ไซส์ XL ด้วย
เปิดคาปิไหมคะ
จ๋า
สี่ห้าส่วนเปิดไหมคะ
อยากดูใช่ไหมพี่สี่ห้าส่วนญี่ปุ่นไหมอ่ะ เดี๋ยววันนี้หนูขอเปิดญี่ปุ่นก่อนประเด็นก็คือ อูอีมากพี่ฟังหนูรู้เรื่องใช่ไหมแล้วก็ อะไรเอ่ย
วันนี้งานเยอะมากลูกค้าวันนี้ขายดีมาก
ไม่มี
เดี๋ยวส่งไม่ทันลูกค้า
แล้วมัวแต่ไปนี่โสภาไม่อยากเปิดมัวแต่ไปเที่ยวกันเนาะ
เดี๋ยวส่งไม่ทัน
ว้ายนิโกะ
พิการไม่ทันนะครับ
พี่การไม่ทันพี่จ๋านิโกะมา แม่
อันนี้อะไรนะอะไรนะ
อะไรอิงงี้ ขโมยนิโกะก่อนแล้วหนึ่ง
อิงงี้ อะไรอิงงี้ไม่
มันอ่านว่าอิงงี้อ่ะ
นี่สีชมพูวันเจี๊ยบ
ที่ได้ลูกรีวิวทักแชทเลยนะคะ
ลูกค้าได้ลูกรีวิวทักแชทด้านรอแอดมินตื่นแป๊บนึงแอดมินนอน
ข้อมูลเลยจ้าลูกค้า จะได้ไม่ต้องเอ่ยนี่ครับผม
แซวเล่น ลูกค้าอันนี้แจ้งนิดนึงเมื่อกี้เนี้ยหลายๆคนนะพี่จ๋ามีโทรมาหาหนูเนาะบอกว่าทักแชทแล้วไม่มีใครตอบช่วงนี้แชทมันเป็นไรไม่รู้บางทีมันซ่อนเราก็ไม่เห็นเหมือนกันลูกค้าถ้าหนู ให้ตอบกลับพี่ทักซ้ำได้เลยหรือไปบ้านเขียวเนอะพี่เนาะ
ได้
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันไม่ขึ้นแล้วขึ้นแอดมินแต่ละเครื่องขึ้นไม่พร้อมกันดูตัวนี้คาโก้สวยมากของอะไร
อยากดูสี่ห้าส่วนญี่ปุ่นค่ะ
ที่มา
ได้
อาเด
ดูคนเดียวแบบไม่แขวนได้ไหมน้องๆต้องไปห่อของอันนี้ของเดซี่ น้องๆต้องไปห่อของดูหนูคนเดียวไหวไหม หรือจะเอาไปเลยตัดแบบเส้นเดียวแล้วพี่เอาเลยไหม
เอาไงลูกค้าไม่ได้ช่วยนะ
รีบขาย
ถ้าเปิดมัน
เพราะว่ารถตอนนี้ไปส่งแล้วนะรอบนึงเดี๋ยวรอบสุดท้าย
นี่จะบ่าย 3แล้วจะหมดเวลาแล้ว
เปิดคนเดียวก็ได้ไม่ต้องพูดเยอะแหม
Uniqlo ไม่ใช่กว่าพี่นี่
บ่าย 3นั่นนี่เหมือนกันเดี๋ยวจะรีบเปิดลูกค้าค่ะส่วนใหญ่เป็นขายาวเห็นไหมลูกค้าสังเกตไหมคูลอตรายการนี้จองเท่านั้นนะส่วนพี่ๆที่แบบว่าพร้อมโอนหนูต้องขอโทษด้วยนะคะไม่ได้แบบเล่นตัวที่จะไม่ขายนะหนูเอามาเช็คสเปค
ไม่ไหวไง มีคนดมยาดมแล้วพี่
มันมีลูกเดียวจริงๆดมยาดมทำไมวะ
มีคนดมยาดมแล้ว ไป แปะ ยังโดมีเหรอ
แหม ที่เสียพันเป็นพันไม่เห็นจะดมยาด้มเลย
โอ เป็น ไม่ได้พี่คุณไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรวะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน บินดิ
กินข้าวไงกินข้าวเสียเป็นพันพูดไม่ได้เหรอ
เขารัน กินส้มตำเป็นประจำ
นะลูกค้าค่ะอยากดูสิฮะส่วนญี่ปุ่นไปเดี๋ยวหนูเปิดให้แต่หนูเปิดคนเดียวแหละ
โอ้ยรบสลอยไอ้รบสลอย
รบค่ะรบ
รบมาแล้วนานๆมาที่นึงนะจ๊ะ
สวยมาก นานๆมาทีแต่มานะ โอ๊ย
สวยๆเลยพี่ทำๆเลย
พี่จ๋าเสียงไม่มี แต่อยากพูด เพราะว่ามันสวยมาก
พูดน้อยแต่พูดนะจ๊ะ
อย่าว่าแอดมินนะพี่เพราะว่าหนูเป็นคนขอเขาเองว่าหนูขอดูงานหน่อย
เอ๊ะ คนละเฟี้ยว
อะไรอ่ะ Choco Ruffle
โอ้
แต่นี้ GRL คือญี่ปุ่นอ่ะพี่ป้ายวิวมันมีแบรนด์อยู่แล้วแน่นอนนะคะ
ดูดิ แบนทำเลย
แต่จะแบรนด์ที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักเท่านั้นเอง งานสวยๆวันนี้ดูแสงยากนิดนึงเพราะว่าไม่มีแดดนะ
ฝนตกทั้งวัน
ฝนตกทั้งวัน
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรโคเอ็นค่ะ
โอเอ็น
เนี่ยต่อเป็นขอ
โอ้โหแบน
ขากระบอกแบบนี้ลูกค้าขา
กระบอกใหญ่ๆเลยลีซาเลยนะจ๊ะ
กระบอกมาเริ่มเทิม
นี่กระบอกอย่างนี้เลยลูกค้าเนี่ยกระบอกใหญ่ๆอย่างนี้เลย พอเราไปรีดแล้วมันจะใหญ่กว่าขึ้นนี่ดูดิ
หายใจไม่ออก
ไม่ใช่เผ็ดใช่ไหม
เหมือนเผ็ดเหรอ เหมือนเผ็ดตลอดเวลาใช่ไหม
นี่ไงกินส้มตำเยอะ
มัวแต่เที่ยวนะลูกค้าขี้มูกลงขี้มูกไหล แต่ถ้าพี่ฟังหนูรู้เรื่องหนูไม่มีปัญหานะ หนูเปิดได้นี่อะไรอ่ะลูกค้า อีฟครับอีฟ หายใจไม่ออกบอกจริง ไปลูกค้าค่ะทักแอดมินไว้นะ
เปิดญี่ปุ่นนี้ไม่ชอบดูแบรนด์มากเลย
ลูกค้าต้องรอแอดมินอ่ะเขาตอบนิดนึงนะคะบางทีอ่ะแชทอ่ะเขาไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ
ลูกค้าดูดิสวยมากทรงใหญ่ๆเลย
อุ้ยนี่อะไรมันเป็นแบบ two-tone เหรอ
กระบอกใหญ่เลย
โสมันเป็น two-tone เหรอวะ
ใช่พี่ไม่ได้ เป็นสไตล์
เก๋ดีนะญี่ปุ่นเขาจะชอบทำแบบสไตล์แบบนี้นะพี่เนาะ
คอตตอนนี้ก็สวยนะจ๊ะ
โอ้ย
ที่อยู่
ขี้มูกไหลจ้ะพี่จ๋าช่วยน้องหน่อย
เก็บเลยไหม เก็บเลยเปิดเลยนะ
เปิดไปเถอะมันเราไม่ได้มีให้เปิดทุกรอบหรอกคูลอตลูกค้าจองเต็มอยู่แล้ว
นี่สไตล์
เปิดเช็คให้พี่ๆดูนะ
ขาดนะลูกค้าไม่ได้ขาดนะคือสไตล์
ไว้ได้หนึ่งพี่จ๋าใกล้3 โมงแล้วเพราะว่าน้องเขาไปอ่ะ2 รอบแล้วจะเหลือรอบสุดท้ายไม่เกิน 3:30 สำหรับวันนี้นะคะลูกค้า
เห็นอย่างนี้ยิงเลย
งานอะไรคะเพิ่งเข้ามา
สำหรับ กางเกงคูลอตแม่ตัวนี้แหละ item รายการนี้จองอย่างเดียวเท่านั้นนะ
นี่ลายเต็ม
รายการนี้จองอย่างเดียวเท่านั้นจริงๆตัวนี้ไม่เหลือหนูเอามาเปิดเช็คสเปคให้
ข้างใน ครับ
ไม่อยากให้พี่ๆว่าแบบเฮ้ยขายอย่างเดียวเลยไม่เห็นให้ดูเลยว่างานเดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างเนอะเพราะว่าบอกตรงๆว่าหลายคนอ่ะไม่ได้บางทีทักมาไม่ได้ของต้องแจ้งหมดเพราะว่าเรารันตามคิวให้เนอะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นกางเกงบ็อกเซอร์เสื้อในกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
มีหมด
ลูกค้าจอง
แต่มด
จองแน่นมาก
มีมดแต่มดไฟ
แน่นแบบคิวคืออยู่ในกลุ่มแอดมินคือไล่ตามวันอย่างเดียวไม่พอตอนนี้ต้อง book เป็นเวลาด้วยเพราะแล้วลูกค้าโอนวันเดียวกันแล้วเวลาไหนคือไล่กันเป็นแบบนาทีเลยอ่ะลูกค้า เพราะว่าเกรงใจพี่ๆทุกคนมากๆเนาะ ส่วนกางเกงยีนขาว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วแล้วคิวเต็มแล้วด้วย
จียู
คิวเต็มแล้วด้วยกางเกงยีนขาวคิวเต็มแล้วด้วย
นี่
เต็มไม่ได้ยังไม่ขึ้นเรือ
ตู้ยังไม่เข้าเลย ยังไม่ขึ้นเรือเลยของหมดแล้วอ่ะพี่คิดดูสิตังแค่ไหน อุ๊ยน่ารักมากตัวนี้เป็นคาโก้นะคะแล้วก็เป็นทรงกระบอกกว้างด้วย
จียู
นี่ก็ GU เหมือนกัน ผ้าก็แข็งลูกค้า GU Uniqlo ออกดีมาก
ต้นกระสอบ ทำเลย
ลูกเนี่ยจะบอกว่ามีขาลอยอย่างเงี้ยไม่กี่ตัวนะ
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว
ไปแล้ว
6,300 ไปแล้วก็สอบใหม่ 6,500 รายการนี้จองอย่างเดียวจ้ะ รายการนี้จองอย่างเดียวค่ะ
จองอย่างเดียวค่ะ มาปั๊บเดี๋ยวโทรตามปุ๊บ
มาปุ๊บแอดมินจะไล่เลยไล่คิวจองในกลุ่มเลยนะคะว่าพี่โอนวันไหนคิวที่เท่าไหร่เวลาอะไรเนาะต่อให้พี่โอนวันเดียวกันพี่ไม่ต้องห่วงเพราะแอดมินเขา book เวลาให้ตอนนี้ เพราะว่า
เท่าไหร่คะกี่กิโล
เยอะ 45 กิโล 6,500 บาทซื้อ2ลูกลด500
45 โล
บาทลูกค้าสามารถร่วมรายการอื่นได้ แต่วันนี้ไม่มี โชว์ก่อน สวยมาก ญี่ปุ่นเนี่ยนะลูกค้าเป็นอะไรที่แบบว่าเนี่ยมันจะต้องมีอีพวกเนี้ยเนาะ มันจะต้องมี แล้วทรงสวย cutting ดีไม่ต้องทำอะไรเลยผ้าหอมมาก
โอ้ยสวยนะ นี่ดูดิ
หยิบมาแล้วขาดวิ่น
มาแบบนี้สวยมาก
ไม่เคยเห็น ถามว่ามีไหมอาจจะมีแต่หนูยังไม่เคยเห็นเนาะที่แบบหยิบออกมาแล้วแบบโอ้โห
ขายไม่ได้ยังไม่เห็นนะ
ใส่ไม่ได้ไม่เคยเห็นนะ แต่จะมีแบบรู้หรือเปล่าอันเนี้ย บอกตรงๆว่าไม่รู้อุ๊ย อุ๊ย ใครได้ลูกรีวิวอ่ะพี่โต้ง
ที่ ที่อะไร
พี่อะไรด้วยลูกรีวิวไปแม่ โอ้โหปังมาก พี่ปิอนันต์ใช่ไหมอ๋อวันนี้พี่ไม่ได้เสื้อยืดเหรอ ซาร่า แม่เดี๋ยวหนูตามไปซื้อต่อตัวนี้
ซาร่าไม่แขวนด้วยนี่เล่นตัวหน่อย
เดี๋ยวตามไปซื้อต่อจะบอกว่าพี่ๆหลายๆคนสามารถฝากร้านได้เพราะว่าพวกเราตามไปซื้อเสื้อผ้าพวกพี่ประจำเลย
เมื่อกี้ แบรนด์อะไรเนี่ย
คนนี้แบรนด์ห้างแม่
บายบายแบรนด์ฮะ
สาวก สาวกเว้ยสาวก high-end เขาเล่นกัน
H&M คาโก้นี่อุ้ย
โอ้ย ขี้มูกไหล
นี่สวยมาก
เท่าไหร่คะอีกรอบ
อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับกางเกงคูลอตรายการนี้ต้องจองเท่านั้นนะคะพี่ 6,500 บาทซื้อ2ลูกลด500สามารถร่วมรายการกับงานอื่นได้ที่จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะลูกค้า หรือจัดโปรโมชั่นคนละโปรโมชั่นก็สามารถร่วมรายการได้นะคะ ลูกค้าแบรนด์เยอะแน่นอนนะคะ ลูกค้าเป็นทรงขากระบอกกว้างแบบนี้
เยอะว่ายินเยอะด้วย
ใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่ใส่แล้ว cool ใส่แล้วดูแพงรับรองคุ้มแน่นอนแบรนด์ไม่ต้องห่วงยังไงก็มีผ้าหอมฉุนพี่ไม่ต้องไปซักรีดอย่างเดียวพอ
ถั่วต้มพี่
รีดอย่างเดียวพอพิสูจน์กลิ่นสีโส ซื้อให้เห็นแบบได้ยินแบบฟื้นๆเลยหอมมากคือถ้ามีกลิ่นได้อยากให้พี่ได้กลิ่นด้วยนะ
หอมมาก
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณ100บวกกระสอบล่าสุดกี่ตัวนะคะพี่โต้ง
118ค่ะ
กระสอบล่าสุด118ตัวเนาะกระสอบนี้เดี๋ยวหนูต้องนับใหม่นะพี่นะ45กิโลจำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักค่ะถ้ายีนเยอะก็อาจจะได้จำนวนลดลงเนาะ
จียู อุ้ยแบรนด์เยอะมากลูกค้า
มีกางเกงสแล็กหญิงไหมคะ
สแล็กหญิงมีพี่เพิ่งมา 3,500 ซื้อ2ลด300พี่จ๋าสแล็กหญิงคือขายดีนะเป็นทรงเอวสูงเหมือนที่หนูใส่แบรนด์ก็แบบนี้เลยป้ายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ รับ แจ้งแอดมินเลยวันนี้ยังโอนทันนะไม่เกิน 3:30 ส่งวันนี้นะคะแต่พี่ยังโอน 3:30 นะมันจะห่อไม่ทันเด้อ 3:30 คือรถไปแล้ว โอเคไหม
จียูอีกแล้วโอ้
3:30 คือรถไปแล้วนะ วันนี้เจนนี่มากับหนูพี่ๆเห็นยัง แต่หนูปิดเจนนี่ไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย เจนนี่ได้หมดทั้งสดชื่นเมื่อกี้เขามา เดี๋ยวลูกค้าจะงง ไปย้อนดูก่อน ซื้อเวลาเขาไม่ไหวเอาเขามาไว้ตรงนี้เลย หนูไปซื้อเวลาเขาไม่ได้กี่เดอร์นะพันเดอร์50,000ใช่ไหมหนูซื้อเขาไม่ไหวหนูเลยเอาเขามานี่เมื่อกี้เปิดไปประมาณ เกือบ1 นาทีนะ อ่ะครูหลอดลูกค้าค่ะไม่พูดเยอะพี่อยากดู4-5 ส่วนต่อเดี๋ยวหนูเปิด4-5 ส่วนไว้หน่อยนะ โอ้โหดูยีนดิที่ขนาดยังแบบนี่
ยิน
แขวนไม่หมด ยีนเยอะมาก ยีนเยอะมากสวยมาก จะตามไปซื้อโคเอ็น โคเอ นี่พี่มันสวยแล้วคือความยาวแบบนี้แหละมันคือกางเกงขายาวนะคะลูกค้ามันคือกางเกงขายาวเนาะอาจจะมีแบบเต๋อๆบ้างบางตัวต่อน้อยเนี่ยเต็มที่เต๋อๆประมาณนี้แต่จริงๆยาวหมดเลยยาวหมดเลย
ขัดตอนยินเยอะมาก
สวยมากลูกค้ารายการนี้จองอย่างเดียวใครรับนะคะลูกค้าค่ะแจ้งแอดมินไว้ก่อนได้เลยเนาะเราปักหมุดเป็นเวลานะคะลูกค้าค่ะ อ่ะเดี๋ยวมา4-5 ส่วนกันต่อขอบคุณค่ะ